สวัสดีจ้า นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ทำคลิปกัน วันนี้เราจะมาทำคลิปกันสักหน่อยนะฮะ เพื่อเรียก Subscribe เพิ่ม วันนี้เราจะมาเปิดแกะกล่อง Valve Index นะฮะ แล้วก็ Present กันอันนี้คือ Valve Index ที่ที่อัปเกรดจากเอ่อ เอช ที ซี Vive นะฮะ ที่ขายไปแล้ว ก็มันก็คงจะ top แล้วตอนเนี้ยนะ top ที่สุดแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอเคนะ เรามาเริ่มจากการที่แกะกล่องเลยนะฮะ นี่ฮะเป็นกล่องของ Valve Index โอเคมาฮะ แกะกล่องครับปุ๊บปั๊บอ้าว ว่างเปล่าทำไมเป็นเช่นนั้น อ๋อ เป็นเพราะว่าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ได้มาเรารีบ เราก็เลยไม่ได้ทำการแกะกล่อง อันนี้เราแกะกล่องมาติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาพรีเซนต์กันตรงนั้น ในกล่องก็จะมีเด่นๆเลยคือหน้ากากนี่นะ เราเดินได้เดินสายไฟเรียบร้อยแล้ว เวลาเราเล่นเราก็จะโยงขึ้นบนหัวอย่างนี้นะฮะ เราจะได้ไม่เหยียบสาย เพราะว่าสายมันอะไรมันเป็นที่เซนซิทีฟมากนะ ตอนเราไม่เล่นเราก็จะถอดออกจากไอ้นี่แล้วก็เก็บวางไว้ดีๆนี่ฮะเอาลงมาก่อน เอาลงมาก่อน เอาลงมาก่อน สายค่อนข้างยาวๆนิดนึงนะฮะ ที่เอาขึ้นแขวนเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเหยียบ เพราะสายมันเซนซิทีฟมาก นี่คือตัว ตัวอะไรวะ Index อ่ะก็จะมี built-in หูฟังนะฮะเอาสายออกนี่ฮะข้างหน้านี้ก็จะเป็นหน้ากากที่สามารถถอดออกได้ มันเป็นแมกเนต เวลาเล่นก็ควรจะถอดออกเพราะว่าให้มันระบายความร้อน ค่อนข้างจะร้อนนะฮะอันนี้ก็จะสามารถติดตั้งพัดลมได้ ซึ่งสั่งไปแล้วแต่ยังไม่มาส่วน <coughs> มันสามดีตรงที่มันสามารถขยายความกว้างความยาวของตัวนี้ได้ฮะเห็นไหมขยายสำหรับคนที่ใส่แว่นตา
ตรงไหนเอาใหม่
นี่นี่นี่เห็นไหมขยายออกเข้าออก
อืม
อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขยายความกว้างของเลนส์ข้างในแล้วแต่สายตาแต่ละคนนะฮะโอเค
ปรับเลนส์ได้
ปรับเลนส์ได้ ส่วนตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้เปลี่ยนได้เวลาคนเหงื่อแตก ตอนนี้เราสั่งมาเพิ่มแล้วฮะเพราะว่าเพราะว่า แย่งกันเล่น แย่งกันเหงื่อแตกนะฮะ ก็จะเป็นไอ้นี่เหมือนกันแม่เหล็กฮะ สามารถติดเข้าไปได้โดยที่แบบไม่ต้องอะไรมาก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สำหรับคนหัวเล็กนะฮะสำหรับคนหัวเล็ก
ใส่ดันหัว
ใส่ดันหัวอาทิเช่นหญิงอีฟหัวเล็กเป็นต้นนะฮะ เล็กแต่หัว แต่พุงไม่เล็กนะครับ
<laughs>
<laughs> ฮะสายไฟก็จะมีต่อนี่เนี่ยตัวต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็จะมีจุดจุดเซ็นเซอร์สองจุดที่มากับเครื่องนั่นเราก็ขึ้นขึ้นไปแล้ว
อืม
อันนั้นหนึ่งจุด
ตัวที่หนึ่ง
อ่า
อ่ะตัวที่สอง
แล้วฝั่งนู้นอีกหนึ่งจุด
ตัวนี้ ตัวที่สอง
สายไฟที่ไม่จำเป็นต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะ ตัวเซ็นเซอร์ ต่อกับสายไฟอย่างเดียวมันใช้ระบบบลูทูธต่อกับเครื่อง แล้วก็จะมี control ตัวนี้เป็น control ของ Index ซึ่งสามารถโดยที่แบบว่าใส่กับข้อมือ
รัดได้ รัดได้
รัดได้ เวลาเล่นเราไม่จำเป็นต้องจับมันก็จะอยู่กับข้อมือของเราอย่างนี้ นี่นี่นะฮะตัวเกล็ดของมันอย่างนี้มันจะอ่านนิ้วมือ สมมุติเราจับแค่นี้ มันก็จะจับแค่นี้ตามนิ้วมือแต่ละนิ้ว จับแรงจับเบาแค่ไหนมันก็จะอ่านได้เหมือนกันนะฮะซึ่งเวลาที่เราจับของสองสิ่ง มือนี้เราจับเบาเราสามารถลูดลงมาแล้วก็จับอันนี้ลูดอย่างนี้ได้นะครับค่อนข้างที่จะล้ำมากสำหรับ control มัน ถ้าเกิดเทียบกับตัวตัว เอช ที ซี Vive นะฮะมีอะไรอีกล่ะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ตัวตัวแว่นนี่ จะดีตรงที่ว่าความละเอียดสูงขึ้น แล้วก็ความกว้างของของการมุมมองค่อนข้างจะว่ากว้างขึ้นกว่าตัวตัว เอช ที ซี Vive นะฮะแล้วความคมชัดก็ดีขึ้น แล้วก็การความถี่ของจอภาพก็คือสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะฮะก็คือว่าปกติตัวถ้าเกิดเป็น เอช ที ซี Vive นี่หญิงอีฟเล่นได้แป๊บเดียวอ่ะ ก็จะมีการคลื่นไส้เหมือนกับเมารถอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าตัวนั้นมันแค่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เวลาเวลาไอ้มันภาพมันอัปเดตอ่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เกือบขึ้นเป็นเท่าตัวทำให้สามารถเล่นยังไงก็ไม่มีไม่มีการเวียนหัว
เล่นเล่นชั่วโมงครึ่งยังไม่เวียนหัวเลยอันเนี้ย
เล่นชั่วโมงขึ้นไม่มีหัวแต่เหงื่อแตกอย่างเดียว
เออ แต่ เอช ที ซี สามสิบนาทีนี่เริ่มมีอาการละ
เริ่มเล่นไม่ได้แล้ว
อืม
จะไปนอนแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ หูฟังเวลาเราใส่เข้าไปนะฮะ มันจะดีตรงที่มันมันมันจะไม่แนบกับไม่แนบกับหูเลย
อืม
นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู เวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บ หูฟังนี่มันจะเราเลื่อนมาเนี่ย มันจะลอยไม่ติดกับหูเลย
อ่า เนี่ย
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ดีนะฮะ แต่ระบบเสียงนี่ดีมาก
ดีมาก
คือแบบไม่มีความรู้สึกเลยว่า
ใช่
มันไม่แนบกับหู นึกว่ามันอยู่ในหูตลอดเวลา
เสียงเสียงแบบ surround มากดีมาก
ใช่ เสียงระบบเสียงดีมากนะฮะ ก็เป็นการการอัปเกรดจาก เอช ที ซี Vive มาเป็นตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีสำหรับคนที่ชอบ วี อาร์ นะฮะ ก็ใครชอบเรื่อง วี อาร์ สนใจเรื่อง วี อาร์ นี่แนะนำเลยนะฮะ ตัวนี้ซื้อตัวเดียวเจ็บแต่จบ จบจริงๆ จบกระเป๋าตังค์เนี่ยจบ <laughs> โอเคฮะ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ที่จะมาพรีเซนต์ก็หวังว่าจะสามารถเรียก subscribe ได้เพิ่มอีกสักหนึ่ง subscribe ตอนนี้เรามี สิบหก sub แล้วนะฮะ หวังว่าจะได้ขึ้นมาเป็นสัก สิบเจ็ด sub
ยูทูบเบอร์
กราบนะฮะ ช่วยกันกด sub ให้หน่อยนะฮะ กราบแล้วครับ <laughs> โอเค ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ คอมเมนต์ไม่ได้ เพราะปิดคอมเมนต์อยู่ กลัวพวกมาด่าเยอะ <laughs> ก็เลยปิดคอมเมนต์ โอเคฮะ คลิปนี้ก็แค่นี้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย